มีสืบหรอได้ต้องมีสืบล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาแบบนี้เรามาขยี้กันเรื่องราวของเหล่าดารานักแสดงกันยิ่งช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์แบบนี้นะคุณผู้ชมเล็กซี่ร่วมกันรุ้นแล้วก็ขยี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่คู่รักหลายๆคู่เนี่ยเขาแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อไหร่เขาจะมีเบบีเมื่อไหร่เขาจะมีลูกกันเสียทีหนึ่งวันนี้รวบรวมมา14คู่ค่ะคุณผู้ชมว่าคู่ไหนเนี่ยจะมีเบบีก่อนและหลังเรามาร่วมรุ้นกันใช่เลยค่ะมาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะเป็นคู่ของน้องแดนกับน้องแพตตี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆคนเนี่ยร่วมรุ้นกันมาโดยตลอดนะไม่ว่าจะเป็นเส้นทางความรักของเขาและเธอหลังจากที่แต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายๆคนก็รอคอยค่ะทายาทแดนแพตตี้เมื่อไหร่จะมาเล็กซี่เชื่อแน่ว่าเร็วๆนี้แน่นอนเพราะเขาหวานกันมากๆเลยค่ะไปคู่ต่อไปกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือคู่ของน้องแอร์พัชชิรานะคะกับไฮโซไอซ์นั่นเองถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ตอนนี้ค่ะก็เดินหน้าในส่วนของการอยากมีทายาทแล้วเพราะว่าน้องแอร์บอกแล้วนะคุณผู้ชมค่ะว่าในส่วนของธรรมชาติหรือในส่วนของวิทยาศาสตร์เนี่ยก็อยากจะทำเพื่อให้มีลูกในเร็ววันนั่นเองค่ะไปลุ้นกันต่อค่ะคู่ของคุณโน้ตวิเศษกับน้องแพทริเซียกู๊ดกันต่อเลยนะคะเราก็ร่วมลุ้นกันมาโดยตลอดเพราะหลังจากที่แต่งงานแล้วเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าโอ๊ยน่าจะมีข่าวดีเนาะในเรื่องของทายาทในเร็วๆนี้หรือเปล่านะคะเราก็ร่วมรุ้นไปด้วยกันค่ะไปลุ้นกันต่อเลยนะคุณผู้ชมค่ะเป็นในส่วนของคู่ของคุณจักรจันทร์กับคุณเคกันบ้าง เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แต่งงานมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคต่างๆนะคะไม่สามารถทำอะไรคู่นี้ได้และคู่นี้ก็หวานชื่นและมีความรักอันอบอุ่นให้เราได้เห็นและเชื่อแน่ว่าเร็วๆนี้โซ่ทองของใจคุณจักรจันทร์คุณเคเนี่ยนะคะก็อยากจะให้มีทายาทในเร็ววันเช่นกันค่ะไปคู่ต่อไปกันต่อเลยนะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะที่น่ารักนะคุณนุ่นรมิดากับคุณหลุยส์สกอตนั่นเองก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณนุ่นไปไหนคุณหลุยก็ไปด้วยคุณหลุยไปไหนคุณนุ่นก็ไปด้วยนั่นเองค่ะไม่แน่นะเร็วๆนี้อาจจะมีทายาทให้เราได้เห็นก็เป็นได้ค่ะไปคู่ต่อไปกันต่อค่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่สุดเก่งกาจมากๆแล้วก็พูดนะฮะสุภาพมากๆเช่นกันนั่นคือคุณยุ้ยจิรนันท์กับคุณทันธนากรนั่นเองค่ะเป็นหนึ่งคู่ที่เราเนี่ยอยากให้คู่นี้มีทายาทในเร็ววันซึ่งคุณยุ้ยเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็พร้อมแล้วกับการมีทายาทด้วยเช่นกันก็ไม่แน่ถ้าเคลียร์งานเสร็จเรียบร้อยแล้วโอกาสที่จะมีน้องหรือว่ามีทายาทก็มีสูงมากๆนะคะไปคู่ต่อไปกันต่อเลยคุณผู้ชมคู่ของน้องอายกมลเนตรนะคะกับในส่วนของคุณว่านไฉกันบ้าง หลังจากที่แต่งงานแบบอบอุ่นแบบน่ารักแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะหลายๆคนก็บอกว่าสิ่งต่อไป step ต่อไปนี่คือการมีลูกการมีน้องนะฮะไม่แน่ค่ะว่านไฉกับน้องอายกมลเนตรก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เราอยากให้มี baby ในเร็ววันค่ะไปคู่ต่อไปกันต่อเลยค่ะคู่ของคุณตู่ปิยวดีนะคะกับในส่วนของคุณมาวินนะคะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เราเห็นความรักและพัฒนาการความรักของทั้งคู่มาโดยตลอดอยากให้ทั้งคู่มี baby ในเร็ววันเรียกว่าทายาทหมื่นล้านกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมไปคู่ต่อไปค่ะนี่คือคู่ของน้องแพนเค้กเขมนิจจามิกรกับรองนะในส่วนของรองผู้กำกับหมีนั่นเองค่ะหรือว่าสามีของคุณแพนเค้กนี่แหละหลายๆคนก็บอกว่าเลี้ยงตุ๊กตาหมีนะฮะวันหนึ่งเนี่ยน้องแพนเค้กก็จะต้องมีน้องมีลูกสุดน่ารักนะฮะรอแล้วกันค่ะอยากจะให้แพนเค้กนะฮะกับรองผู้กำกับหมีเนี่ยมี baby ในเร็ววันค่ะไปคู่ต่อไปค่ะน้องเชนณัฐวัฒน์นะคะแล้วก็กับน้องแพรพิไรรำพานะคะคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะที่เราเนี่ยอยากจะเห็นความรักแล้วก็อยากจะเห็นทายาทในเร็ววันนะคะเพราะคู่นี้เนี่ยโอ้โหรักกันมากผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันนะคะไปคู่ต่อไปค่ะคู่ของน้องแอรินกันบ้างกับไฮโซเบนนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานชื่นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆค่ะก็ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยน้องแอรินนะคะมี baby เนี่ยโอ้โหจะต้องเป็นคุณแม่ที่แซ่บอย่างแน่นอนค่ะไปคู่ต่อไปกันต่อเลยนะคุณใบเฟิร์นอัญชสาค่ะในส่วนของหวานใจของเขาอย่างคุณบอมค่ะก็หลังจากที่แต่งงานแล้วหลายๆคนก็ร่วมลุ้นกันนะคะว่าเมื่อไหร่จะมีทายาททายาทต้องน่ารักเหมือนคุณพ่อคุณแม่อย่างแน่นอนค่ะไปคู่ต่อไปกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นคู่ของคุณจอยชนทิชานะคะกับคุณโต้งก็เป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะเจ้าของวลีเด็ดนะอย่างคุณจอยชนทิชานกอยู่ข้างพี่ตาค่ะเราก็อยากเห็นนะคะในส่วนของคุณจอยชนทิชาเนี่ยเป็นคุณแม่แล้วก็มีทายาทนะคะโซ่ทองคล้องใจคุณจอยคุณโต้งนั่นเองค่ะปิดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นคู่ของคุณโตนะคะโตศักดิ์สิทธิ์กับคุณไบรท์นั่นเองถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆคนชื่นชอบและหลายๆคนรักมากๆค่ะ love มากๆกันเลยทีเดียวเอาเป็นว่าเราก็ร่วมรุ้นไปกับเขานะคะร่วมรุ้นไปกับทุกคู่ทั้ง14คู่ที่เล็กซี่หยิบยกมาในขยี้ในวันนี้เนี่ยเชื่อแน่ว่าหลายๆคู่เนี่ยจะต้องมี baby ในปี 2566 อย่างแน่นอนนะคะเอาเริ่มต้นวันวาเลนไทน์นี้ก่อนเลยค่ะหวานชื่นไปพร้อมๆกันค่ะหมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok search ไปได้ติดตามไปได้ที่ MAYA HOTNEWS ค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.และรับชมเราผ่าน หน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ MAYA HOTNEWS ช่อง 52 HD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวนะคะไปสอดส่องเรื่องราวของดาราต่อแล้วค่ะ